พริมจะส่งพ่อกับซูซานอะไปเรียนต่อที่เมืองนอกให้จบค่ะ
เดี๋ยวก่อน ใครอนุญาตฮะ เงินมรดกก็ไม่ได้ และแกสองคนยังจะประผลาญเงินฉันเล่นอีกเหรอ
เงินที่ส่งพอไปเรียนเนี่ยไม่ใช่เงินพ่อหรอกนะคะ แต่เป็นเงินที่คุณหญิงย่าออกให้ทั้งหมด ส่วนเงินที่พ่อได้พริมเอาไปใช้หนี้มหาลัยหมดแล้ว
เออ จะทำอะไรก็ทำ รวยแล้วนี่ นี่คุณดูความเนรคุณของลูกคุณเอาไว้เลยนะ แล้วก็เตรียมตัวไว้ด้วย อีกหน่อยมันก็ไล่คุณออกจากบ้าน
ส่วนแม่เนี่ยพริมจะส่งไปอยู่กับพอด้วยค่ะ
นี่ ถ้าแม่แกไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ดูแลฉัน
พ่อก็ดูแลตัวเองสิคะ แม่ถูกพ่อกดขี่ไม่มีชีวิตของตัวเองมาตั้งนาน แม่ควรได้ใช้ชีวิตของตัวเองเหมือนคนอื่นบ้างค่ะ
งั้นไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมานะ ถ้ามีเมียแล้วไม่มีประโยชน์ ผมก็ไม่รู้จะมีทำไม
แม่ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดพ่อหรอกนะคะ ไปใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข ไปเริ่มต้นใหม่นะ เรื่องในอดีตอะ ช่างมันเถอะ
ขอบคุณนะลูก ที่ให้โอกาสแม่แก้ตัวทุกอย่าง แล้วก็ ให้อภัยแม่ทุกเรื่อง ทุกครั้งที่พ่อทะเลาะกับแม่ ทำลายจิตใจแม่ แม่ก็จะออกไปเที่ยว ไปหาความสุข แต่แม่ก็แค่ออกไปนั่งดริงก์ธรรมดานะลูก ไม่ได้มีอะไรเกินเลยจริงๆ พิมพ์ แม่ขอโทษนะ แม่มันเป็นแม่ที่ ไม่มีคุณค่าอะไรเลยสำหรับลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ เรื่องมันผ่านไปแล้วอะ พริมเอง ก็ไม่ได้อยู่ข้างๆแม่ ในวันที่แม่ไม่มีใครอะ ต่อไปนี้อะ พริมจะไม่ให้พ่อมากดขี่แม่ หรือว่าทำลายจิตใจแม่อีก ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องแล้ว
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง
หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใคร รักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจ ขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ